ครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน The Standard นะครับผมพามาที่ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตนะครับกับบรรยากาศงานของพรรคเพื่อชาติวันนี้พรรคเพื่อชาติจัดงานนี่ฮะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับชื่องานว่าเพื่อชาติ(นี้) ไม่ต้องรอชาติหน้าแล้วก็บรรยากาศที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้ต้องบอกว่า ค่อนข้างคึกคักนะครับงานจะเริ่มเนี่ยในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับคุณผู้ชม ก็เสียงอาจจะดังนิดนึงแต่ว่าผมจะให้ดูบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้จักพรรคเพื่อชาติก่อนหน้านี้ในการเลือกตั้งปี 2562 พรรคเพื่อชาติก็เป็นอีกหนึ่งพรรคการเมืองนะครับที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามาแล้วก็อยู่กับพรรคร่วมฝ่ายค้าน แต่ครั้งนี้หลังจากที่มีการ rebranding นะครับ เปลี่ยนหัวหน้าพรรคเป็นคุณปวิศรัตน์ ติยะไพรัตน์ ลูกสาวของคุณยงยุติยะไพรัตน์หรือว่ามาดามไฮซึ่งก่อนหน้านี้ก็เปิดทยอยเปิดตัวให้สัมภาษณ์ในหลากหลายสำนักข่าววันนี้ก็คงคิดว่าเป็นทางการที่จะประกาศนโยบายแล้วก็พร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งเป็นการ rebranding นะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ก็วันนี้บรรยากาศต้องบอกว่าสีสันเดิมเนี่ยนะพรรคเพื่อชาติก็จะมีสีสันที่เป็นสีน้ำเงินกับสีแดงวันนี้ถ้าเราเห็นเสื้อนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวแพนให้ดูเสื้อหน่อย ก็จะเป็นสีฟ้านะฮะ ใช้สีฟ้าเป็นธีมแล้วก็ ชื่องานบรรยากาศงานก็เป็นสีฟ้า เพราะฉะนั้นต้องดูว่าวันนี้การ rebranding ของพรรคเพื่อชาติ จะออกมาในรูปแบบใดเดี๋ยวฟังบรรยากาศกันก่อนนะครับ
เชียร์พรรคเพื่อชาติพร้อมกันพวกเรามาเชียร์ เชียร์พรรค พร้อมกันพวกเรามาเชียร์ ดีมากพวกเรามาเชียร์อีกทีพร้อมกัน ดัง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 พวกเรามาเชียร์ เยี่ยม สุดยอดเลยอย่างนี้ พร้อมกัน บางคนยัง ตะโกนกลับมาไม่ทัน ถ้าเขาถามว่า พวกเรามาเชียร์ ให้ท่านตอบกลับ
นี่ฮะเป็นบรรยากาศก่อนเริ่มงานในช่วงเวลา 13 นาฬิกาที่จะถึงนี้นะครับเมื่อวานนี้เขาก็มีการเรียนเชิญสื่อมวลชนนะครับว่า วันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งรูปแบบของพรรคนะครับคณะกรรมการบริหารคณะทำงานนโยบาย เปลี่ยนแปลงเพื่อให้พรรคเพื่อชาตินั้น ยั่งยืนมั่นคงเพื่อประชาชนเพื่อเป็นทางออกของประเทศนะครับและชื่องานอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมว่าชื่องานคือเพื่อชาติ(นี้) ไม่ต้องรอชาติหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักเราก็ต้องดูว่าพรรคเพื่อชาติจะเดินไปในทิศทางใดนะครับ ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อชาติช่วงแรกเนี่ยมี คุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์เป็นหัวหน้าพรรค ในเวลาต่อมาก็มีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคนะครับ แล้วก็ล่าสุดเป็นคุณปวิศรัตน์ ติยภัยรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ ซึ่งต้องดูว่าทิศทางของพรรคเพื่อชาติจะอยู่อย่างไร
สวยมากครับขอมือด้วยนะครับ เชียร์พรรคเพื่อชาติ เอาแบบนี้แล้วค้างไว้โอเคนะครับ พวกเรามาเชียร์ คนลุกขออีกทีนะครับ
ในการเลือกตั้งปี 2562 ครับคุณผู้ชมพรรคเพื่อชาติได้ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร 6 ที่นั่งนะครับ แล้วก็อยู่กับพรรคร่วมฝ่ายค้าน หัวหน้าพรรคอย่างที่ผมบอกไปนะครับช่วงการเลือกตั้งเนี่ยคุณสงครามกิเลิศไพโรจน์เป็นหัวหน้าพรรค หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคชั่วระยะหนึ่งนะครับจนกระทั่งมาเป็นยุคของ คุณสรัญวุฒิสรัญเกตเป็นหัวหน้าพรรค หลังจากการลาออกของกรรมการบริหารพรรคทำให้คุณสรัญวุฒิพ้นจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค และมาถึงยุคของคุณปวิศรัตน์ ติยภัยรัตน์ก็มีการ rebranding พรรคใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะได้เห็นหลังจาก branding เปลี่ยน branding ใหม่จะเป็นยังไงนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ชัดก็คือสีสันนะครับเดิมอย่างที่บอกไปว่าพรรคเพื่อชาติเนี่ยใช้สีน้ำเงินกับสีแดงเป็นหลักวันนี้ใช้สีฟ้าเป็นธีม บรรยากาศในห้องประชุมนี้ค่อนข้างคึกคักนะครับคุณผู้ชม
เชียร์พรรคเพื่อชาติ นะ โอเคนะ เราจะน่ารักกันนิดหนึ่งเอาทุกคนยกมือ แบบนี้ คุณ ครับคุณพลอยครับเชิญนะฮะ คือเราอยากเก็บภาพน่ารัก ทุกคนครับยกมือข้างเดียว ข้างเดียวข้างนี้นะฮะ
นี่ครับ ก็
ที่คนเรานะฮะ
ให้เห็นนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตคุณผู้ชมเดินลงไป ข้างล่าง นิดนึงนะครับ
เอาพลังของเราไปรวมกับพลังของเพื่อนนะฮะ1 2 3ไปดู
นี่
ใส่ความรักลงไปนะ1 2 3สลังเฮโย ลองเล่นดูลองเล่นดู
ให้ผู้ชมดูบรรยากาศอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนเริ่มงานเดี๋ยวเราก็จะ
มีพลังหนึ่งพลัง
สิ้นสุดการไลฟ์แล้วก็จะรายงานหลังจากที่
หนึ่งพลัง
การจัดงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
รวมพลังเอารวมพลัง
นี่ฮะ
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้มืออยู่ไหนเนี่ยค้างไว้
ก็นี่เข้าใจว่าเป็น
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
คณะกรรมการบริหารพรรคโฆษกพรรครองโฆษกพรรคนะครับที่ เข้ามา ที่งานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซ้ายยกขวา โยกโยก
ต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะฮะ
โยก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 หัวใจเพื่อ
ก็ บริเวณ ห้องประชุมแห่งนี้ก็
โยกหัวใจเพื่อ
เต็มนะฮะตอนนี้เต็มแล้ว
โยกหัวใจทำเพื่อชาติโยกหัวใจทำเพื่อชาติ
เข้าใจว่ากำลังทยอย โหลดประชาชนที่อยู่บริเวณด้านนอกเข้ามา
น่ารักแบบนี้นะครับ เราถึงตั้งใจให้ท่านได้เห็นความตั้งใจของพรรคเพื่อชาติเหมือนกัน ขอบคุณจากหัวใจครับปรบมือ พร้อม เราจะ เชิญทุกท่านนั่งประจำที่ครับ เพื่อนำท่านเข้าสู่ ความตั้งใจ ที่วันนี้
ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศจากงานเพื่อชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าของพรรคเพื่อชาติที่ศูนย์ประชุม
ทีม ผู้บริหาร คณะทำงานคณะกรรมการบริหารของพรรคเพื่อชาติ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เป็น
และนำโดย หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ
ยุคใหม่ของพรรคเพื่อชาติหลังจากที่เราเห็นพรรคเพื่อชาติอยู่กับ
หัวหน้าไทย ตั้งใจทำช่วงเวลานี้
การเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมาและครั้งนี้เป็นการ rebrand เพื่อต้อนรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนะครับ
ให้สมกับความตั้งใจและให้เกียรติของพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ
พรรคเพื่อชาติอย่างที่บอกไปว่าในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาได้6 ที่นั่งแต่การเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อชาติกำลังจะ rebrand และปรับอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูว่าการ
ขอนำท่านเข้าสู่ บรรยากาศของงานแถลงข่าว rebranding พรรคเพื่อชาติครับ
rebrand ครั้งนี้จะสามารถ ทำให้ที่นั่งในสภาเพิ่มขึ้นหรือจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใดแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือการเปลี่ยนสีสันให้ดู อาจจะสดใสมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคนะครับ เดี๋ยวเสร็จสิ้นบรรยากาศจากงานนี้เดี๋ยวเรามารายงานสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับแต่ช่วงนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องที่เคารพพรรคเพื่อชาติ เชิญทุกท่านทำดีเพื่อชาติ ดูแล